อ่ะเดี๋ยวพี่ลองตีทีละองค์ก็ได้จะได้ไม่ต้องรวบถ้ารวบเดี๋ยวพี่จะเสียเปรียบผมไม่ต้องเกรงใจเปิดเลย
เปิดเลย
อันนี้หนูไม่มีราคาค่ะ
อ่ะเอาที่หนูมีราคาก่อนละกันพี่ยก
อันเนี้ยหนูก็
ราคาไม่รู้
search หามาในอินเทอร์เน็ตมันก็มีอยู่หลายรุ่นอ่ะคือหนูก็ไม่รู้ราคาว่า
ได้ครับได้ครับ โอเคโอเค เอาอย่างนี้ก่อน
ตอนเนี้ยมันราคาเท่าไหร่
เอาราคาปัจจุบันที่ผมซื้อขายแล้วกันราคาใน
ค่ะ
อ่า
อินเทอร์เน็ตนั้นอาจจะเป็น2 ปี3 เดือน4 เดือนอะไรก็แล้วแต่เนาะเอาอย่างนี้แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
คือจริงๆเราขายอยู่ไม่เกิน20นะครับ
มีละ อ่า
ไม่เกินสอง
ไม่เกิน 20
ในปัจจุบันถ้าสวยไม่เกิน20แต่ถ้าซื้อเข้าอยู่ในแหละประมาณถ้าสวยก็ประมาณสัก18นะครับให้
อืม
rate เหลือประมาณ 1,000 2,000 ไม่เกินนี้
เนี่ย
แต่อันนี้ผมซื้อถ้าเกิดจมูกแบบนี้ผมซื้ออยู่ประมาณไม่เกิน15 16อันนี้ราคากลางนะครับแต่คือผมเป็นคนที่อธิบายลูกค้าหน่อยแค่นั้นเองนะครับอย่าไปคิดมากนะเพราะบางคำบางทีที่ผมพูดกับลูกค้าผมพูดตรงพอบางทีบางคำมันตรงปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไปโดนใจสักนิดนึงก็ขออภัยด้วย
อืม ไม่ต้อง อืมอืม ครับ
ครับนะอย่าว่ากันครับผมนะครับ
อันนี้คือรับซื้อ10,000
ใช่
โอเคเอาโทรศัพท์มือถือมาบวกเป็นชิ้นๆไป
ถูกเลย ได้เดี๋ยวขอว่าไม่เรียกไว้หน่อยนี่ 10,000
อืมโอเคอัน
10,000
อันนั้นแยก
นั้นโอเคไปแล้ว
แยกไปเลย
อืม
อย่างเงี้ยผมซื้อ 16,000
อ่ากดไป16,000
ครับอันนี้ซื้อ 10,000
ครับ
อันนี้ผมซื้ออยู่ประมาณ
อืม
6,000 ไม่เกินนี้เพราะว่าส่วนอันนี้นวะเนี่ยผมซื้ออยู่35ขายไม่เกิน 40
อืม 3,500 บวก
ครับผมอย่างเงี้ย
อืม
ผมอยากให้อาจารย์เก็บไว้ก่อน ในอนาคตข้างหน้าพระอาจจะขึ้นขยับได้อีกเยอะ
โอเค
ถูกไหม
โอเค
ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากซื้ออยากซื้อแต่ก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยพระ
ทำตามคำแนะนำ อืม
มีพระแท้เก็บไว้ก่อน
ทำตามแนะนำ
คือในความรู้สึกผมอะถ้าวันหน้ามันยืดสัก 2,000 3,000 เราก็สามารถจะหยิบมาขายได้อีก
ยังเป็นอย่างนี้
ในวันโอเค
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นนวะครับอันนี้ขายไม่เกิน 2,000 ครับอันนี้อยู่ 1,500 ทองแดง
2,000กับ1,500
ใช่
กด
อันนี้ผมขอซื้อพี่สัก 3,500 ละกันขายไม่เกิน 4,000 นะครับ
บวกไป3,500
อันนี้ต้องบอกอย่างนี้
ดีๆรอสักครู่ครับ
ถ้าผมจะเอาเปรียบอาจารย์อ่ะผมต้องซื้อสัก 1,500 แต่ถ้าไม่เอาเปรียบอาจารย์ผมต้องซื้อ
อืม
1,800 ขอเอาเปรียบหน่อยได้ไหมสัก
อืม
1,700 แล้วกัน
โอเคครบกันครึ่งทาง
บวกไปอีก 1,700
ไม่อยากเอาเปรียบไม่ใช่หรอก
บวกลบให้เสร็จ
โอเคสรุปยอดได้เลยครับ
อันนี้จบแล้วนะ ยอด
ครับ
คือเท่าไหร่
เท่าไหร่เอ่ย
542
โอเคถูกต้อง
ตรงไหมครับ 542
ถูกต้องครับโอเค
โอเคแหมยอด
เอาโทรศัพท์เครื่องนู้นให้พี่ดิเดี๋ยวจะโอนตังค์ให้พี่เขา
เดี๋ยวโอนตังเข้า
ได้เดี๋ยวผมโอนให้เลย
เนี่ยแล้วก็
ผมเป็นคนที่เล่นพระมีจรรยาบรรณแล้วกันเนาะ
มันมีนะ นี่ก็รับกับมือกับพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีเลยองค์นี้ ผมเป็นคนอย่างนั้น
โห
รับกับมือสด
เนี่ยหนู อย่างเงี้ยสวย
ๆรับกับมือสด
อย่างเงี้ยสวยตาเปล่าไม่ต้องดู เขาเรียกภาษาบ้านเราว่าหยิบมาพระแท้ธรรมชาติ
ๆอืม
และอย่างหนึ่งอะผมเล่นพระผมทำสื่อออนไลน์ครับมันจะทำ
นี่ก็ราคาก็ไม่แพงด้วย
ถูกครับไม่แพงแต่พุทธคุณดีนะ
ไม่แพงแต่ไม่ขาย
อ่าใช่
พุทธคุณดี
อืม
และอย่างหนึ่งเนี่ยอาจารย์เล่นพระดีอย่างหนึ่งคือซื้อพระแท้
มีคุณค่าทางจิตใจ
อืม
สมัยหนึ่งที่รุ่นๆเนี่ยเป็นวัยรุ่นหลายๆคนนะครับซื้อพระตามริมถนนมาเก็บไว้ให้ลูกให้หลานมาขายผมเก๊หมด แล้วทำไมถึงเก๊พ่อรับมาจากนู่นจากนี่อันนั้นผมไม่รู้แต่ผมรู้แต่พระมันเก๊เท่านั้นเอง นะครับเอาเป็นว่าขอบคุณมากครับอาจารย์ถ้ามีอะไรแวะมาหาได้เสมอ
ครับสวัสดีครับ สวัสดี